บรรยากาศที่สมุทรปราการวันนี้นะครับเผอิญวันนี้ได้มาทำงานแถวนี้ครับ ฝนตกหนักมากครับท่านผู้ชม ดูสิครับ โอ้โห ตอนนี้เวลา9 โมงกว่าแล้วครับยังมืดอยู่เลยครับ ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยครับ น้ำเริ่มท่วมถนนแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะให้มาดูบรรยากาศฝนตกล่าสุดที่สมุทรปราการวันนี้ครับอำเภอท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองครับตำบลท้ายบ้านใหม่ แรงมากครับตั้งแต่8 โมง ทำงานไม่ได้เลยครับวันนี้มีโอกาสได้มาทำงานที่นี่ก็เลย ลงมือทำงานไม่ได้ครับท่านผู้ชมต้องรอให้ฝนหยุดก่อนเพราะว่าทำงานกลางแจ้งครับ ตกแรงและตกหนักมากครับ มองไปไกลมืดตึ๊บเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ก็มาหลบฝนในบ้านชาวบ้านเขาครับ โอ้ยเสียงฟ้าร้อง ตกแรงมากครับ วันนี้วันแรกของปีครับที่ฝนตก ตอนนี้ถนนก็เริ่มท่วมแล้วครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ลงไปก็ ครึ่งขาแล้วครับเลยตาตุ่มมาแล้วครับ เผอิญเขาเพิ่งทำลอกคอไปใหม่ คิดว่าคงไม่ท่วมนะครับท่านผู้ชม ดูสิ สถานการณ์ล่าสุดของเมืองปากน้ำวันนี้ครับฝนตกหนักมากๆก็ขอบคุณทุกท่าน ทุก บ้านทุกหลัง ทุกคนครับ ผมหนาวมากคุณพี่ออกครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ อันนี้เอาบรรยากาศฝนตกมาฝากครับท่านผู้ชมทำงานไม่ได้นั่งดูฝนตก ตกแรงมากๆครับ โน่นนะ ว่าจะออกไปตรง เครื่องสูบน้ำ ไปไม่ได้ครับฝนตกหนักมากเลยดูเครื่องสูบน้ำว่าทำงานปกติเปล่า เพราะว่าถ้าเครื่องสูบน้ำไม่ทำงานน้ำท่วมไม่แน่ครับเพราะว่าที่นี่มันใช้เครื่องระบบเครื่องสูบน้ำออกจากหมู่บ้านไปทิ้ง บนลำคลองครับ โอ้โหหวังว่าคงจะไม่มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยท่วมอีกครั้งครับ มีคลื่นเล็กๆมาเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นคลื่นมาเหมือนทะเลเหมือนแม่น้ำเลยโอ้นี่เผลอแป๊บเดียวครับท่านผู้ชมน้ำขึ้นมาเยอะแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวเองไม่ถึง10 นาทีครับดูสิ ขึ้นมาตรงขอบเหล็กนี้แล้วเมื่อกี้มันอยู่เส้นขาวอันนี้ขึ้นมาขอบเหล็กแล้ว ว้าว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 วันนี้เป็นวันที่ เต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำและเย็นเยือกหนาวของเม็ดฝนครั้งแรกของปีครับท่านผู้ชม โอ้ยิ่งมายิ่งหนักครับท่านผู้ชมไม่มีวี่แววจะหยุดเลย หนักมากหนักมาก คงต้องนั่งรอจนกว่าฝนจะหยุดตกครับท่านผู้ชมถึงจะลงมือทำงานได้ ข้างบนฟ้ายังมืดอยู่เลยครับไฟส่องถนนยังทำงานอยู่เลยเพราะว่ามันมืดมากครับ อุ้ยมาแล้ว โอ้ยฟ้าร้องด้วยครับท่านผู้ชม พอครับไม่ไหวแล้วครับต้องขอ จบแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนครับเพราะว่ากลัวฟ้าแลบฟ้าร้องครับไม่ไหวแล้วหาที่หลบก่อนครับ หนาวเหลือเกิน ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ โอ้ยิ่งมาแรงเข้าแรงเข้าท่านผู้ชมฟังเสียงดิ ฟังเสียงสิครับท่านผู้ชม ยิ่งแรงยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นเลยอ่ะ ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลย ดูท้องฟ้า โอ้มีแสงประหลาดตรงหลอดไฟด้วยครับท่านผู้ชมไม่ว่าไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ มีแสงประหลาดด้วยดูสิ ดูแสงประหลาด เอ๊ะแสงอะไรนะท่านผู้ชมผมคิดว่า แสงไฟกับแสงกล้องมันเข้ากันเลย อันนั้นมีไหม อันนั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ตัวนี้มีเนี่ยดูดิ ดูดิ อุ้ย มีเสียงประหลาดด้วย นี่ดูดิ ว้าว มีเสียงรอบๆดวงไฟด้วยครับท่านผู้ชม ดูดิ ไม่รู้เสียงอะไรครับ หายไปแล้ว แสงหายแล้วท่านผู้ชม เอ๊ะเสียงอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันครับท่านผู้ชม ว้าวตอนนี้น้ำก็ยิ่งขึ้นมาอีกแล้วครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอลาไปก่อนครับหนาวครับผม สวัสดีครับ ดูมอเตอร์ไซค์คันนั้นนี่ครับหน่อยไหมน้ำครึ่งล้อแล้วครับ ครึ่งล้อมอเตอร์ไซค์แล้ว แต่อันนี้อยู่บนครับไม่เป็นไรอันนั้นอยู่ในร่องน้ำครับ บ๊ายบายครับไปก่อนครับผม เอ๊ะแสงหายไปแล้วไม่มีแสงแล้ว มีรถมาด้วยเมื่อกี้อย่างเร็วอย่างแรงเลยท่านผู้ชมน้ำกระจายเลย โอ้ ยิงมาหนักเลยครับดูบนหลังคา บ้านชาวบ้านเขา โอ้ หลังจากผ่านไปเกือบชั่วโมงครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ อ่อนแรงลงแล้วครับ แต่ก็ยังตกหนักอยู่นะครับ ตอนนี้เริ่มอ่อนลงแล้ว เอ๊ะแต่ไม่ใช่ครับเสียงมาแล้วหนักมากแล้ว โอ้ยิ่งมาอีก ฟังเสียงท่านผู้ชมฟังเสียง โอ้โห ยิ่งมาเลยครับ ออกไปข้างนอกไม่ได้ครับ ตัวเปียก หนาว